นี้นะทุกคนมีให้เราแบบได้ถ่ายรูปเป็นแบบว่าเราประทับใจว่าชาวบ้านที่นี่เป็นชาวบ้านที่ใจดี
แตก อุ้ยหนักนะ
มากๆหุ้ยหนักมากเลยอ่ะขอแอบอนุญาตลองใส่อย่างนี้ได้ไหมเอ้ากินเลยกินเลยว้าย อุ้ยน่ากลัว สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่อะไรเนี่ยหมู่บ้านชาวเขาพัทยา นี่นะที่นี่เขาบอกว่ามีกาเหรี่ยงคอยาวให้เราดูด้วยคนไทยก็เสียค่าเข้าคนละเท่าไหร่คะ
20
20 บาทเท่านั้นเองแล้วเราจะได้สติกเกอร์เดี๋ยวเราเอามาแปะให้เห็นชัดๆแล้วเราจะพาไปเดินข้างในเขาบอกว่ามีช้างมีจระเข้ด้วยไปลุยกันเพื่อนๆสิอันนี้เราเข้ามาถึงก็จะเป็นแบบว่ามีแผนที่ให้เราดูนะทุกคนก็คือใหญ่มากเลยอะทุกคนตอนแรกเราคิดว่าจะเล็กๆคือแบบมีหมู่บ้านช้างมีหมู่บ้านกะเหรี่ยงมีที่ให้อาหารจระเข้แบบ
บอกเลย ตามมาเราไปดูชาวหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงกัน
เยอะแยะหลายจุดปะเราไปกันค่ะก็มีช้างเล็กๆไว้เลยนะถ้าเราไม่ได้ขึ้นช้างจริงเราก็มาขึ้นช้างปลอมตรงนี้ได้อ้าวขึ้น
ตรงนี้
ช้างร้องยังไงคะ ตรงนี้เป็นช้างน่ารักน่ารักตะมูตะมีนะเป็นช้างปลอมนะน้องๆนั่งได้พี่ตะวันไม่กล้านั่งช้างจริงหรอกช้างจริงตัวใหญ่มากเรานั่งช้างปลอมไปก่อนก็ได้นะโอเคจับหูช้าง โอเค จุดแรกที่เราจะไปนะเราจะไปดูบ้านกะเหรี่ยงเห็นไหมกะเหรี่ยงเขาจะมีคอยาวๆแบบนี้โอเคเดี๋ยวขี่ช้างด้วยเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูของจริงว่าเป็นยังไงกันมีให้เราแบบได้ถ่ายรูปเป็นแบบว่าเอาหน้าไปใส่แล้วเราก็จะเป็นกะเหรี่ยงอย่างนี้เลยนะคอยาวคอเนี่ยค่ะไปดูข้างใน นี่ไงของจริงอยู่นี่ทุกคน ไปดูสิไปดูสิ
เขาเป็นยังไง
อันนี้ก็คือกี่อันนะคะ23 อันเลยโห
เขาติดยังไงครับ
เขาใส่เข้าไปแล้วมันถอดได้ไหมคะ
ไม่เขาใส่เขาจะมีระยะปีก่อนปีแล้วใส่ทีละอัน
อ๋ออันนี้คือ23 อันเลยเหรอคะเนี่ยโอ้อันนี้เหรอคะเหล็ก จับได้ไหมคะ ของจริงเลยใช่ไหมอุ้ยหนักนะ อุ้ยหนักมากเลยอ่ะขอแอบอนุญาตลองใส่อย่างนี้ได้ไหมคะ อ๋อเราเอาไว้ค้ำเฉยๆใช่ไหมคะ
อันนี้ให้ลูกค้าใส่ค่ะแต่ถ้าเป็นอันนี้เป็นเส้นยาวๆแล้วก็ม้วนเข้าไปทีละเส้น
อ๋อ แต่อันนี้เราทดลองใส่ได้เอาตะวันลองใส่สิลูกอาหารให้พ่อดู มันจะเป็นอย่างนี้อุ้ยตะวันใส่ไม่ได้เพราะว่าคอตะวันยังไม่ยาวพอตะวัน <laughs> ตะวันเป็นยังไงรู้สึกยังไงลูก
มัน
มันหนักด้วยนะมันหนักด้วยนะอันดาลองใส่สิอันดาลองใส่อันดาลองใส่อันดานี่อันดาไหนอันดาลองจิอุ้ยอันดาทุกคนอันอุ้ยมันได้แค่ตรงปากนะทุกคนอันดาไม่ได้อันดาเนาะบรรยากาศภายในหมู่บ้านนะทุกคนเนี่ยเขาก็จะอยู่กันเป็นร้านใครร้านตัวเองนะแล้วเขาก็ขายของไปด้วยนะเขาก็แบบมีของที่ระลึกไปด้วยอุ้ยน้องนอนหลับแล้วอุ้ยเด็กเล็กก็ใส่คอเหรอคะ อ๋อใส่ตั้งแต่กี่ขวบอะคะ
คนก็เริ่มตั้งแต่2 ขวบ
บางคนเริ่มตั้งแต่2 ขวบเลยอันนี้ก็จะแบบมีของที่ระลึกเราก็อุดหนุนเขาไปได้เลยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าพันคอข้างในบรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะทุกเราจะช่วยซื้อข
อะไร จักรดี คน อันนี้อีกหนึ่ง
องที่ระลึกนะ จากชาวบ้านไปนะแบบเราประทับใจว่าชาวบ้านที่นี่เป็นชาวบ้านที่ใจดีมากๆน่ารักนะ
แต่ เป่าทางไหนเนี่ย
อยากให้ทุกคนมาแล้วจะได้ช่วยกันอุดหนุนนะคะ หน้าเหมือนกันเลยอ่ะเด็กๆที่นี่หน้าเหมือนกันเลย
หน้าเป่าสิ เขาเลยเขา
ชาวบ้านก็หน้าเหมือนกันด้วยอ่ะโอ้เขา ก็ขายของคล้ายๆกันนะเป็นพวกเหมือนคล้ายๆผ้าพันคอเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีของที่ระลึก โอ้ก็จะยาวไปเลยนะทุกคน มาเที่ยวกันนะทุกคนที่นี่ก็คือแบบ
บรรยากาศสวยอ่ะชอบ
ภายในบ้านเรือนไทยนะทุกคนเข้ามาดูแล้วน้องอันดาเข้ามาดูบ้านเรือนไทยแล้วเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยแล้วก็บางคนเนี่ยเขาก็จะใส่ชุดไทยเข้ามานั่งไหนเราลองเข้าไปดูซิบ้านเรือนไทย
กลัวไม่ต้อง
นี่ไงสมัยก่อนเขาก็จะนั่งกันอยู่อย่างเงี้ยทุกคนเนี่ย นั่งเป็นหมอนสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยพ่อดู เห็นไหมนั่งเป็นหมอนสามเหลี่ยมอยู่ในบ้านดูพัดลมเปิดพัดลมนั่งชมวิวอะไรไปอย่างงี้นะบางคนเขาก็จะใส่ชุดไทย แล้วมานั่งถ่ายแบบ ไปเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันไปไหนคะ
ตอนนี้เราจะไป ไปดูบ่อจระเข้กัน
ไปดู เราจะไปดูบ่อจระเข้อันนี้ทางเดินขึ้นไปนะทุกคนก็จะร่มรื่นแบบนี้เลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นบ่อจระเข้ยังไง
ไปบ่อจระ
เข้ทุกคนก็คือแบบจะมีอุโมงค์ต้นไม้แบบว่าร่มรื่นมากที่นี่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนไทยเนาะเห็นคนต่างชาติค่อนข้างเยอะเนี่ยเดินเข้ามาร่มมากเลยเดี๋ยวเราไปดูจระเข้กันดีกว่า ให้อาหารจระเข้ได้ด้วยที่บ่อจระเข้
บรรยากาศ ป๊าป๊าอยากป้อนอาหารจระเข้
เขาก็จะกำลังให้อาหารจระเข้กันอยู่เดี๋ยวเราแอบดูก่อนมันเป็นยังไงอุ้ยดูพี่เข้ดินี่อุ้ยเยอะมากตัวใหญ่ด้วยทุกคนเฮ้ยเขามาโผล่ตรงนี้เลยนะเนี่ยดูสิเห็นปากไหมดูเห็นปากไหมอู้ดูหางดูหางดูสั่นสั่นสั่นอุ้ยน่ากลัวเลยอะดูอะดูเดี๋ยวเราต้องไปดูว่าแบบให้แล้วมันจะเป็นยังไงซื้ออาหารจระเข้เรียบร้อยพี่เขากำลังใส่นี่ไงพี่เขากำลังใส่อาหารให้มันคืออะไรอะคะ
ไม้ละเท่าไหร่เนี่ย ไม้ละเท่าไหร่ กี่บาทเนี่ย
ไก่เหรอชิ้นไก่ใช่ไหมคะโอ้มันคือชิ้นไก่แบบนี้จระเข้กินไก่เดี๋ยวเราจะให้พี่ตะวันไหนไหนอุ้ยพ่อมันรอแล้วนั่นไง
ไปแล้ว
ดู
ขึ้นมาเองได้เลยนะ
ไหนไหนอุ้ยเอาสิเอากินเลยกินเลยว้าย
เห็นไหม
อุ้ยเอาอุ้ยเอากิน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 
มาแล้วนั่งลงนั่งลงนั่งลง
มันจะกระโดดมากิน ลองอันดาหนูนิ่งๆนะอุ้ยอุ้ยโอ้ ใกล้แบบนี้เลยอุ้ยทุกคนโหสุดยอดมากเลยอ่ะ
ความเร็วใครจะเยอะกัน
โอ้ โห
ความเร็วใครจะเยอะ
เขาแบบ น่ากลัวมากเลยเขาโกรธแล้วเขาไปกินเราไปแล้วอุ้ย
เรามานั่งลงเลยเนาะไม่ต้อง
ตัวนั้นมาแล้วตัวนั้นมาแล้ว ตัวนั้นมาแล้วตัวนั้นมาแล้วตัวรับน้ำตัวนี้มาแล้ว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 ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้กระโดดกระโดดอุ้ย
มัน
โอ้ยได้แล้วโอ้แข็งแรงมากอุ้ยแย่งกันเลยอ่ะ
อุ้ยดาลุกขึ้นลุกขึ้น
อุ้ย
กลัว
อันดาดูจระเข้ อันดาดูตัวนี้จ้อง อุ้ยเสียงดังมากเลยอ่ะ จระเข้จะกินจระเข้จะกินเขาอ้าปากรอแบบนั้นเลยนะโอ้ใครเร็วใครได้โอ้โหเยอะมากเลยอ่ะดูหลายตัวแล้วเขาคงหิวมากเลยนะทุกคนแบบเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยโอ้ทักษะในการกินเนี่ยถ้าเด็กตกลงไปเนี่ยไม่เหลืออู้ดูอ้าปากดูตัวโอ้ อุ้ยตอนนั้นได้ไปแล้วเย้ ดูสิเอาพ่อเอาเข้าปากตัวใหญ่ๆเนี่ย เอ้าตัวนั้นได้ไปแล้วโอ้โหเขากินอย่างนี้เลยนะ
ไม่กินหรอก
โอ้ โหเขาจะกินกันเองไหมเนี่ย โห แบบโหดมากเลยนะทุกคนมีช้างสามารถขึ้นช้างได้ด้วยช้างอาบน้ำเฮ้ยน้องช้างอาบน้ำนะช้างร้อนช้างอาบน้ำหูดูกระมังช้างสิใหญ่มากเจ้าของเขากำลังอาบน้ำให้อยู่เหรอโอ้น้องอาบน้ำมันดาน้องช้างอาบน้ำดู
แล้วฮิปโป
เขาสะบัดหูไปมานะ
น้องน้องร้อน
น้องร้อนนะ หูกว่าจะอาบแบบทั่วตัวนะดูน้องร้อนเขาเอาน้องมาราดน้ำน้องจะได้ไปทำงานต่อได้ที่นี่น้องช้างสวยมากเลยนะแบบตัวใหญ่แล้วก็แบบงาก็สวยโหเราเห็นชัดๆอย่างนี้เลยขี่ช้างก็ได้ ทุกคนวันนี้เราสนุกมากๆบอกเลยว่าที่นี่นะเป็นที่ที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะมีอะไรให้เราทำเยอะขนาดนี้ตะวันประทับใจอะไรคะ
จระเข้
จระเข้คือจระเข้เนี่ยแค่30 บาทเองนะตกจระเข้
35
โอเคแต่สนุกมากเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะเราจะพาไปเที่ยวเยอะๆเลย
บาย